สวัสดีครับ มีหนังไทยเรื่องหนึ่งเข้ามานะครับประมาณ สามสี่ วันที่แล้ว แล้วก็ว่าจะทำแต่ตรงช่วงนี้ไปต่างจังหวัดมาปะปังก็เลยไม่ได้ทำอะไร เลี้ยงรุ่น ฟังแล้ว หน้าหนังเป็นหนังสยองขวัญนะครับ มันน่าจะเป็นยังไงเพื่อนซึ่งจากกันไปแล้วทำงานทำการแล้ว และมีวันรวมเหมือนโรงเรียนเขาประกาศอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็กลับมาหรือว่าเป็นรุ่น รุ่นนั้นรุ่นเดียวนัดกัน มาเลี้ยงสักสถานที่หนึ่งเป็นโรงแรมใดโรงแรมหนึ่งแล้วก็เกิดเหตุการณ์สยองขวัญขึ้น อาจจะเป็นเพื่อนคนใดคนหนึ่งที่เสียชีวิตแล้ว แล้วโดนบูลลี่ในสมัยเรียนหรือเปล่าเรามาดูสิอันนี้แค่คาดเดานะครับมันจะออกมาแบบไหน ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากถ้าชื่อเรื่องแล้วเป็นสยองขวัญแบบนี้นะ เคยฟัง The Ghost นะครับ แล้วมันทำเล่าเรื่องแบบเลี้ยงรุ่นอย่างนี้แหละ ดีมากเลย ผมนึกคิดว่าจะเป็นแบบเอา The Ghost มา แต่มันไม่ใช่นะครับ Reunion เลี้ยงรุ่น เรามาดูพร้อมกันเลย
แล้วเมื่อคืน
รุ่นมาได้ดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะไหม
แกคิดว่าฉันเป็นบ้าหรือเปล่า
รายงานข่าวด่วนพบดาราสาวชื่อดังกัจจังเสียชีวิตอยู่ในสระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง
แต่หนูไม่เคยทำร้ายเพื่อน แล้วทำไมเพื่อนต้องทำร้ายหนูด้วย
แน่ใจเหรอว่าเราไม่เคย
มึงจะเอายังไง ตอนนี้ทุกคนในงานเลี้ยงรุ่นอะให้การกับตำรวจหมดแล้วว่าพวกเราอะอยู่กับอีกั๊กคืนนั้น
มึงอยากติดคุกหรือไง
ให้มึงมารับที่กูกรวดน้ำที่สวดมนต์ไปให้ขอให้มึงไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์นะคะ
มึงฆ่ากูใช่ไหม
บางทีเราอาจจะไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาแต่เขาก็โดนทำร้ายไปเหมือนกัน
ดาราสาวน่าจะอิจฉากันแหละดูแล้ว
ขอให้เราเสี่ยงเซียมซีได้หมายเลขเดียวกันนะเจ้าคะ
จำไว้นะถ้าพี่ตายไปพี่จะไม่ไปไหนพี่อยู่กับเราตลอด
แกสัญญากับฉันแล้วนะ ถ้าฉันตายไปจริงๆ แกจะทำยังไง
กูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเองว่ากูกับมึงรักกันได้ ต่อให้กูต้องตายวันนี้เนี่ย กูจะรอคำตอบจากมึง
ผีไอโอมผีโอมอยู่ห้องผมอะเจ๊
ผีเผลออะไร ไม่มี
เอาหมอผีจับแม่งถ่วงน้ำไม่ดีป่ะ
ถ้าฉันยังไม่ตาย ฉันก็จะอยู่รุ่นเดียวกับแก
โอ๊ยกูก็ว่ากูเป็นแม่นาคพระโขนงค่ะมึงเอ้ย
ป้าป้าปล่อยปลาไหม
น่าจะไม่ใช่แล้ว เป็นลักษณะ คนตายเป็นดารา มาเลี้ยงรุ่นและตายในคืนที่มีการเลี้ยงรุ่น เลี้ยงรุ่นเสร็จแล้วเช้ามา เสียชีวิต อืมมันจะออกมายังไงวะ เพื่อนนั่นแหละฆ่ากันแต่ใคร มึงฆ่ากู นะเห็นเป็นผีกระซิบกับหน้าผู้หญิงด้วยแต่ว่าคนที่ทำคือผู้หญิง แต่ทำไมมึงหลอกกระจายขนาดนั้น และมีประโยคนึง ผีมันหลอก แล้วมีน่าจะเป็นนางเอกหรือเปล่านะ บอกว่าฉันไม่ได้ไปทำอะไรใคร ทำไมเขาจะต้องมาทำร้ายฉันด้วย และเพื่อนก็บอกว่า เราอาจจะไปทำโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ เออ อันนี้อาจจะทำโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วผีมาแก้แค้นเหรอ อืม ผมว่ามันน่าจะ ตัดตัวอย่างออกมาได้ ยังยังไม่ยังไม่เข้าท่าพูดง่ายๆยังไม่น่าดูเท่าไหร่ นะ ไม่น่าจะ ได้ตังค์เท่าไหร่นะผมว่า แต่ขอให้เดาผิดแล้วกันนะครับ ยังไม่น่าดูนะครับ คิดเห็นยังไง บอกกันได้นะผมว่า หรือว่าเป็นเพราะเราหรือเขาตัดต่อไม่ดีก็ไม่รู้นะ อ่ะรอดูหนังเต็มหรือรอดูตัวอย่างอีกสักตัวหนึ่ง อาจจะดีก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ